ก่อนอื่นเลยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า mod ReShade อ่ะมันลงเหมือนกันหมดเลยเว้ย ผมเพิ่งสังเกตว่าผมทำไปแล้วตั้ง 3 คลิป 3 คลิปนะคุณผู้ชม เพิ่งจะสังเกตว่ามันเป็นคอนเทนต์แบบว่าซ้ำซากอ่ะ ไม่แปลกที่ผลตอบรับไม่ค่อยจะดีนะ ผมไม่ได้ว่าคนที่ขอนะ ขอได้ไม่เป็นไรผมทำให้ ผมผิดเอง ผมลืมที่จะดูว่ามันซ้ำไหมมันซ้ำเยอะแค่ไหน แล้วมันซ้ำมากด้วย <laughs> วิธีลงมันเหมือนกันเลยไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาทำเป็น before after ให้ดูทีหลังแล้วกันเนาะ ให้ไปตัดสินใจกันเองว่าแบบไหนมันดีแบบไหนไม่ดี จะได้ไม่ต้องไปกดหาเปรียบเทียบ ถูกไหมคลิปแบบนี้น่าจะดีกว่าเนาะ โอเค ตามนี้เนาะ ReShade Elden Ring ไว้ทำเป็น before after ทีหลังตอนว่างๆ มาเข้าเรื่องเข้าราวนะ ตามคำขอในวันนี้จะเป็น Malenia Moveset นะครับจากเกม Elden Ring มันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 แบบนะครับ ก็ตามแต่คุณผู้ชมจะเลือกเลย แต่ผมจะนำเสนอให้คุณผู้ชมดูทั้ง 2 แบบนะครับ ประกอบการตัดสินใจ จะได้ไม่ต้องลองเองเยอะ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ อันนี้จะเป็น Simple Malenia นะครับ ก็จะเป็น Moveset ปกติ ส่วนคอมโบอะไรพวกนี้ก็มาดูในคลิปเอานะครับ วิธีลงเขาก็มีให้นะ ในกรณีที่แบบว่าลงตามผมไม่ติดก็ลองมาดูเอานะฮะ วิธีลงก็ใช้ควบคู่กับ Mod Engineer เหมือนเดิมครับ เวอร์ชันที่จะโหลดนะครับ โหลดทั้ง 2 เวอร์ชันเลยนะครับ ก็คือแบบ standalone version แล้วก็ repeat version นะครับ อันนี้จะเป็นตัวไฟล์หลักที่มีทั้งหมดนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวแก้บั๊กนะครับ รู้สึกว่า sprint มันจะบั๊กก็เลยอันนี้เป็นตัวแก้ อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ Archery Malenia Become มันจะเป็นอีก mod หนึ่งที่ เหมือนจะเป็นร่าง2ป่ะ เนาะ เป็นร่าง2นะครับ มันแยกร่างกันนะครับ อันนี้ร่างแรก อันนี้ร่าง2เขาไม่ได้ทำมารวมกันอะมันมีแบบเวอร์ชั่นที่รวมกันด้วยดิ อยากดูป่ะ เดี๋ยวผมให้ดู แต่มันใช้ไม่ได้ไง นี่ เป็นเวอร์ชั่นที่ทำดีมากๆนะครับ แล้วก็ smooth มากๆ เรื่อง combo มันจะคล้ายๆกับตัวที่2นะครับ ก็คือตัวนี้ แต่มันจะมีความหลากหลายมากกว่านะครับ และที่สำคัญมันสามารถแปลงร่างได้นะ เดี๋ยวดู เห็นปะพอใช้ท่านี้มันจะแปลงร่างนะครับ เป็นร่าง2 Archery ของ มาริเนีย เห็นไหมแม่งเท่มากอ่ะ แล้วสามารถกดกลับร่างได้ด้วยนะเนี่ย มันสามารถกดกลับร่างได้ด้วยแม่งโคตรเจ๋งอ่ะ รายละเอียด detail นี่ทำมาดีมากนะครับ แต่นั่นแหละครับ มันเสียตังค์คุณผู้ชม ผมต้องพูดดักไว้ก่อนเลย เดี๋ยวหาว่าทำไมไม่ทำกรณีที่แบบว่าดูไม่จบกันเนาะ บางคนก็ดูไม่จบคลิป พูดดักไว้ก่อนเลยแล้วกัน แต่ใครสนใจนะครับ นี่คลิกที่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้ เสียตังค์นะครับ เป็นรายเดือนนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเดือนละ5เหรียญก็170 อันนี้ก็300 อันนี้น่าจะ700ป่ะ นั่นแหละประมาณนั้นครับ ถึงจะได้ mod นี้ไปใช้ครับ มันต้องเสียตังค์คุณผู้ชม เขาทำมาดีขนาดนี้เขาคงไม่ให้ใช้ฟรีๆหรอก เนาะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องตัดออกไปนะครับสำหรับ mod นี้ ไปดูนี้แทนนะ ก็คือเลือกเอานะครับ จะเอาแบบไหน แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้มันเป็นแค่ move set ไม่ใช่ชุด ไม่ใช่การแปลงร่าง ชุดที่เห็นนี่ก็เป็นการใส่ชุดนะครับ เป็นน่าจะเป็นคอสเพย์ปะ ไม่ใช่ว่าเราลงมาตัวนี้แล้วเราจะเป็นร่างตัวนี้นะ ไม่ใช่นะ หรือใช่วะ ไม่รู้ว่ะ แต่คิดว่าไม่น่าใช่นะครับ มันน่าจะเป็นแค่ชุด ถ้าอยากจะได้แบบแปลงร่างด้วยก็คงต้องเสียตังค์นะฮะ อันนี้ฟรี ฟรีก็ได้แค่นี้แหละ เวอร์ชันที่จะลงครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ เฮ้ย มันเป็นเวอร์ชัน1.6 ต้องโหลดด้วยปะเนี่ย อันนี้มันเวอร์ชัน1.5 เอง โหลดนี้ไปด้วยแล้วกันนะ มันเป็นเวอร์ชันอัปเดต น่าจะลงทับหลังจากที่ลงเวอร์ชันอันแรกเสร็จนะครับ โอเค ใครสนใจตัวนี้ก็โหลด 2 อัน ใครสนใจตัวนี้ก็โหลด 2 อันเช่นกัน เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่า 2 อันนี้มันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับผมแถมนะครับ นี่ให้ดูแค่นี้แหละ เดี๋ยวติด rate มันก็คือ HUD Interface แล้วก็ Loading Screen นะครับ ของมาเรเนียแม่เราจะเบียวต้องเบียวให้สุด เราจะเป็นมาเรเนียต้องไปทั้ง interface โอเคนะ ตามนี้เดี๋ยวไปให้ดูในเกมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ไฟล์ที่จะโหลดครับจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ใครไม่สนใจเวอร์ชันนี้เอาเวอร์ชันนี้เขาบอกให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ โอเค ตามนี้ผมโหลดอันนี้ แล้วก็ Mod Engineer เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้ง 3 อันเลย ไปเลือกเอานะครับ มาครับเข้าสู่ช่วงขั้นตอนการลงนะครับ เราจะใช้ Mod Engineer เป็นสื่อกลางในการลงนะครับ ก็ลากลงมาได้เลย เอาลงมาแล้วนี่หว่าโอเค นั้นผมจะ skip นะครับ ยังมีไฟล์เก่าอยู่ โอเค งั้นก็ลบไปเลย ลากลงมาหน้าเดสก์ท็อปแบบเมื่อกี้เลยนะ โอเคนะ ไม่งงนะ ตามนี้ แล้วเราจะได้ไฟล์นี้มาครับ นี่คลิกเข้ามาเลย มันก็จะเป็นพวก Mod Engineer นะครับ ให้เราคลิกไปที่ mod เห็นไหมอันนี้คือ mod ที่ผมเคยลงไว้ บังหมดเลย โอเคครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น Simple อันนี้ก็จะเป็นValkyrie นะทำไมอันนี้มันเขียน Archery วะ อันนี้มันเป็น Valkyrie อะไรของแม่งวะ โอเคครับ เดี๋ยวจะเริ่มที่loading screen ก่อนเลยง่ายสุดนะครับ มันจะเป็นคำว่าเมนูแบบนี้ ก็ลากลงไปได้เลยครับ แบบนี้ โอเค ผมลงไปแล้วก็จะ skip นะครับ ปิดไปเลย ต่อมาครับ เริ่มที่ Simple ก่อนเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเข้าไปรีวิวแล้วค่อยออกมาลงเวอร์ชันนี้ให้นะครับ ตามนี้เนาะ คลิกเข้าไปครับที่standalone version ก่อนนะ แล้วก็ Malenia standalone นี่ standard version standalone อะไรของกูวะ เอามา standalone นี่หว่าโอเค แล้วก็เข้าไปที่คำว่า mod ครับ คลุมทั้งหมดครับ แล้วก็ลากลงมา repeat ไปเลย ปิด ลบครับ ต่อมา อันนี้จะเป็นตัว spin นะครับ เป็นตัวแก้บั๊กคลิกเข้าไปครับ แล้วก็เข้าไปที่คำว่า mod แล้วก็ไฟล์นี้เนาะ ลากลงมาเลย โอเคเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมไม่ต้องงงนะครับไอ้พวกนี้ทำไมผมถึงไม่ลง อันนี้ไว้สำหรับคนที่อยากจะไปทำแอนิเมชันเองแบบว่าสร้าง mod อ่ะ เออ มันเป็นไฟล์สำหรับสร้าง mod อ่ะ ซึ่งผมไม่ได้สร้าง mod ครับ ผมคนเล่น mod โอเคนะ อย่าขอให้ผมไปสร้าง mod นะ ขอร้อง กูทำไม่เป็น <laughs> โอเค ลบ เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้เดี๋ยวผมมาลงให้อีกทีนึง ขอเข้าไปรีวิวตัวนี้ก่อนนะครับ ว่ามันแตกต่างจากไอตัว Valkyrie ยังไงสำหรับใครที่ลง mod ครั้งแรกนะครับ ให้คลิกขวาตรงนี้แล้วก็ run as admin ก่อนนะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าเกมนะครับ อู้ อู้ ต้องเซ็นเซอร์ปะเนี่ย โอ้โห อันนี้ขอเป็นรูปหน้าปกได้ไหม สุดว่ะ มันปรับหมดเลยอะ โอ้โห นี่มัน ชุดว่ายน้ำบนีใช่ไหม อะไรจะขนาดนั้น โอเค เป็นครั้งแรกเลยที่จะไม่ข้าม โอเคครับ เข้าเกมมาละ อันนี้ผมใส่ชุดมาเลเนียไว้แล้วนะ โอ้โห มันเปลี่ยนไปกระทั่งตรงนี้ด้วยเหรอ มันเปลี่ยนหมดเลยคุณผู้ชม อุปกรณ์ โอเคครับ อันนี้คือชุดมาเลเนียปกติเลยนะครับ อาวุธก็อาวุธมาเลเนีย อุตา แม่งเอ้ย มึงเล่นขนาดนี้เลยเหรอ ผมต้องเซ็นเซอร์นะ ใครอยากเห็นก็ไปโหลดกันเอาเองนะว่ามันเป็นรูปอะไร ขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้ก่อนเลย มึงทำขนาดนี้เชียวเหรอ นี่เจ๊มาเลเนียกูนะเนี่ย อือฮึ โอ้โห เอางี้เลยนะ โอเค นี่คือ interface นะครับ ไม่รู้เพลงเปลี่ยนเปล่าผมเบาเสียง โอเค เรามาเริ่ม test mod กันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่โจมตีปกตินะครับ R1 ไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อไป R2 โจมตีหนักนะครับ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็จะมีback step นะครับ กดกลิ้ง ปึ๊บ แล้วกดฟัน กดกลิ้ง R1 เห็นปะ วิ่งแล้วก็กด R1 เห็นปะ จะเป็นหนึ่ง moveset หนึ่งนะครับ ใช้ได้ แล้วก็วิ่งแล้วก็กด R2 โอ้โห เอาเรื่อง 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 แล้วกระโดดฟันมีอะไรไหมกระโดดฟันไม่มีอะไรเลยเหรอ moveset ค่อนข้างงงๆนะ มันก็มีอยู่แค่นี้แหละ กดถือดาบสองมือล่ะ โอ้ ก็จะเป็นอีก moveset หนึ่งเลยครับ โอเค back step สามเหลี่ยมล่ะ ไม่มีอะไรครับ back step แล้วก็กด R1 back step R1 ประมาณนี้ แล้วถ้าวิ่งอ่ะ อ๋อ ทุบพื้นเหรอ โอเค แล้วถ้า R2 อ่ะ ว้าว โอเค ประมาณนี้ กดกันก็ ไม่มีอะไรมาก มีเท่านี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นวิ่งฟันเนี่ยแหละ ที่มันจะดูเท่ ที่ผมว่าเท่สุดนะก็คือวิ่งแล้วก็กด R2 นะครับ ดูดิ โอ้แม่งเท่จัด แล้วก็ moveset ในการกลิ้งก็ เป็นของมาเลเนียนะครับ ก็เท่ดีใช้ได้นะ วิ่งก็วิ่งมาเลเนีย โอเค เดินก็เดินมาเลเนีย มีเท่านี้เองเหรอ แล้วใช่ท่า ulti อะ ท่าเวทไม่มีอะไรแตกต่างไปจากตอนไม่ลง mod เลย ไม่มีจริงดิ โอ้โห จบละ จบละ อันนี้โคตรไม่เจ๋งเลยอะ ก็ตามชื่อเลยครับ มันเป็น simple สำหรับใครที่ชอบอะไรที่มันง่ายๆ combo ใช้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ดูไม่เวอร์วังก็อันนี้เลย โอเค นั่นก็แค่นี้ละบ๊ายบาย อันนี้มี F4 เลยกู มา เรามาดูอันนี้กันดีกว่านะครับสำหรับวาเคลี่ มาดูกันวิธีลงก็คลิกเข้ามาครับ เข้าไปที่คำว่า mod แล้วก็คลุมทั้งหมดครับ repeat เลย อันนี้เป็น option version คืออะไรอ่ะ คืออะไรไม่เห็นบอกเลย ไม่รู้อ่ะ มันไม่มีบอกอ่ะ ไว้ก่อนแล้วกันนะ งั้นก็ยังไม่ลบ ส่วนอันนี้เป็นอัปเดตนะครับ คลิกเข้ามาแล้วก็ลากลงได้เลยนะครับ มันเป็นอัปเดต โอเค ตามทันนะครับ ไม่ทันก็ลดความเร็วเหมือนเดิมนะครับ เพราะมันไม่มีอะไร มันแค่ลากลง มาดูซิว่าอันนี้แตกต่างยังไง มาแล้ว เพิ่งสังเกตนะเนี่ยมัน interface อะไรพวกนี้มันเป็นสีแดงหมดเลยนี่หว่า เขาเป็นไรอ่ะเขาเจ็บขาเหรอ ไหนวิ่งเร็วเว้ย อ๋อ วิ่งเร็วก็คือจะพุ่งมางั้นเถอะ อ๋อ backstep เท่ว่ะ พุ่งไปก็ โอ้ กลิ้งมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ ว้าว โอ้โห เท่อะ นี่เท่จริง เท่จริง โอเค อันหนึ่งครับโจมตีเบา โอ้ เป็นไงคุณผู้ชม moveset เหมือนในตัวเสียตังค์เลยปะ ฮะมีปรับมุมกล้องด้วย อาจจะวินหัวเล็กน้อยนะ เดี๋ยวก็ชิน ใครไม่ชอบก็โหลด simple ต่อไปโจมตีหนักครับ R2 โอ้โห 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 ปวดลูกตาบอกตรงๆ โหมันมีหลายแบบมากอ่ะ คืออันนี้กดย้ำๆ อันนี้กดค้าง มันต่อ combo ด้วยว่ะ โอ้โห mod นี้จะดีมากเลยถ้ามันไม่ปรับมุมกล้องอ่ะ มันปวดหัว เดี๋ยวดูสิ อู้ท่าเวทเท่จี๊ด โอ้ อันนี้มันท่าล่างสองไม่มีท่าดอกบัวเหรอไหนลอง back step นะครับต่อไป แล้วก็ R1 โอเค back step R2 เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเคต่อมา ลองวิ่งแล้วฟันดิ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย โอเคเข้าใจได้ ไม่ได้ถือดาบสองมือครับ โอ้โหถือดาบสองมือไม่ได้อะไรเลย เวรกรรมละกู โอเค ถือดาบสองมือไม่ได้อะไรเลยครับ มีเท่านี้ครับ ยัง อันนี้ภูมิใจนำเสนอเลยครับ กดกระโดดค้างครับ เฮ้ย คล้ายๆกับตัวเสียตังเลยตัวเสียตังมันจะมีร่างแยกไปใช่ไหมอันนี้ไม่มีร่างแยกเฉย กดกระโดดค้างอันหนึ่ง โอ้โหก็เท่อะก็เท่อะ งืบเอ้า โดดดิเฮ้ย สามเหลี่ยม เอ้ยโคตรเท่อันนี้ คือกดกระโดดค้างครับ น่าจะต้องอยู่เฉย แล้วก็ R2 โอ้โหแม่งเท่จัดอะ กระโดดค้าง มันเท่จริงๆเลยเว้ย ไม่ตอนมันมีแสงมันเท่อะแต่มันก็มีแค่นี้แหละ ถือดาบสองมือไม่ได้ด้วย ในเวลาไปเจอบอสแล้วกูเราไปเจอบอสหน่อยสิ interface แม่งสีแดงหมดเลย โอเค เดี๋ยวขอปิด HUD นิดหน่อยเผื่อไปทำ intro โห เจน โอ้ยพอเดินหันข้างก็เท่นะเนี่ย เดินหันข้างแบบมาริเนียโอ้ยเจ็บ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 กูไม่ได้เปิดวีมอสเว้ย เจอนี่หน่อย เออ โอ้ เดี๋ยวนิดหน่อย โอ้โหท่าโคตรโกงอ่ะเอาจริงป่ะ เอาเรื่องอ่ะ เอาเรื่องมาก มาแล้วนะล่ะ ตายหาในดาบเดียว และนาร่ากู เฮ้ย มองไม่เห็นชิบหายตัวใหญ่เกิน ไปไหนล่ะ เอ้ยอย่าคิดว่ามึงโดดได้คนเดียวนะเว้ยกูก็โดดได้นะเว้ย เออ ตายห่าเลย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใช้ได้อยู่ โอ้โหอันนี้ก็ใช้ได้ โอเคครับสำหรับ mod Malenia ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับมีอะไรสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับทั้ง2เวอร์ชันเลยเวอร์ชันแรกก็จะเป็น Simple Version นะเดี๋ยวผมขึ้นตัวสอนไว้ว่าอันไหนคือเวอร์ชันอะไรก็ไปตัดสินใจเอานะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe อีกเช่นเคยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปต่อไปก็หมดแล้วมั้งอ๋อมันมีคนขอไอ้นี่มาอีก Upscale เป็น 4K ป่ะหรืออะไรสักอย่างอ่ะของ Days Gone ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวทำให้ วันนี้โอเคนี้ก่อน